กีฬา (ภาษาอูรดู)
کھیل (اردو)
บาสเกตบอล
باسکٹ بال۔
การฟันดาบ
شمشیر زنی۔
การยิงธนู
تیر اندازی۔
ฟุตบอล
فٹ بال۔
เบสบอล
بیس بال۔
มวย
مکے بازی۔
แฮนด์บอล
ہینڈ بال۔
เทเบิลเทนนิส
ٹیبل ٹینس۔
เทนนิส
ٹینس۔
เทควันโด
تائی کوان ڈو۔
วอลเลย์บอล
والی بال۔
ยกน้ำหนัก
ویٹ لفٹنگ۔
มวยปล้ำ
کشتی۔
ยิมนาสติก
جمناسٹک۔
ฮอกกี้น้ำแข็ง
آئس ہاکی۔
คาราเต้
کراٹے۔
ฟอร์มูลาวัน
فارمولا ون۔
รักบี้
رگبی۔
กีฬาโอลิมปิก
اولمپکس۔
กอล์ฟ
گالف۔
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।